ก็กล่าวสวัสดีทุกๆคนนะครับผมพบกับช่อง Med-Sci ครับวันนี้แอดจะมาพูดถึงเราผู้เล่นทีมต่างชาติสุดแข็งแกร่งรอบแรกจนถึงรอบรองชนะเลิศจะมีใครกันบ้างเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยเริ่มที่คนแรกเซอุสลิปโปโปรอสกัปตันทีมกรีซเขาเป็นกัปตันที่มีอายุน้อยที่สุดในทัวร์นาเมนต์เวิลด์คัพถึงแม้เขาจะมีอายุน้อยแต่ผู้เล่นในทีมให้ความเคารพเขาเป็นอย่างมากโดยเซอุสนั้นลงแข่งเดี่ยวมือ 3 เจอกับทาเนกิจิมะถ้าใครอ่านมังงะจะรู้ว่าสไตล์การเล่นของเซอุสนั้นคล้ายกับเทสกะอาศัยการตีลูกหมุนสปินที่ควบคุมไปมาโจมตีใส่คู่แข่งเล่นเอาช่วงแรกนั้นทาเนกิจิมะเป๋ไปเหมือนกันเซอุสออกนำไปก่อน 5-0 เกมแต่ทาเนกิจิมะได้แก้ไขสถานการณ์ได้เอามือกำฝาขวดเอาไว้อย่างแน่นทำให้เซอุสนั้นไม่สามารถควบคุมการหมุนของลูกไว้ได้สุดท้ายเซอุสได้พ่ายแพ้ต่อทาเนกิจิมะไป 5-7 เกมด้วยกัน แล้วก็มาที่คนที่ 2 อเล็กซานเดอร์ อามาเดอุส กัปตันทีมสวิตเซอร์แลนด์เป็นตัวละครที่ได้รับแรงบันดาลใจจากนักกีฬาเทนนิสชื่อดังอย่างโรเจอร์ เฟเดอเรอร์ อามาเดอุสเป็นหนึ่งใน 3 ผู้เล่นมือโปรที่แข็งแกร่งที่สุดในทัวร์นาเมนต์ตามคำบอกเล่าของเบียรูอินเขาเคยแข่งขันกับเบียรูอินเมื่อ 2 ปีก่อนแต่การแข่งขันนั้นถูกหยุดกลางคันเอาไว้เพราะเบียรูอินถูกฟ้าผ่ากลางสนามแข่งหลังจากนั้นเป็นต้นมาการแข่งขันในครั้งนั้นอามาเดอุสต้องการที่จะแข่งกับเบียรูอินมาโดยตลอดอามาเดอุสลงแข่งเดี่ยวมือ 3 เจอกับอากุสึซึ่งได้โชว์เทนนิสสไตล์ dark side โจมตีใส่อากุสึแบบไม่ยั้งแม้ในบางช่วงอากุสึจะตอบโต้ด้วยสภาวะอย่างอาริยานเอาคืนได้บ้างสุดท้ายเขาก็เอาชนะอากุสึไปได้ 6-1 เกมทีมสวิตเซอร์แลนด์นั้นได้เข้ารอบก่อนรองชนะเลิศเจอกับทีมอเมริกาอามาเดอุสลงแข่งกับราฟไลฮาร์ดกัปตันทีมอเมริกากลายเป็นว่าอามาเดอุสแพ้ไปซะอย่างนั้นอย่างชิวเฉียด 1-2 เซตทำให้ทีมสวิตเซอร์แลนด์ตกรอบไปในที่สุดมาต่อกันที่คนที่ 3 คู่ปรับเรียวมะในภาคเวิลด์คัพปิ้นรูเลวิชชาดาเขาเป็นผู้เล่นที่มีอายุน้อยที่สุดเท่ากับเรียวมะและคินทาโร่ในทัวร์นาเมนต์นี้ปรินนั้นชื่นชอบในการขี่ม้าเป็นอย่างมากในบางครั้งเขาจะเอากีฬาเทนนิสรวมกับกีฬาขี่ม้านั่นเองอย่างในมังงะตอนที่ 231 ที่เจ้าปรินนั้นชวนเรียวมะแข่งเทนนิสแบบขี่ม้าปรินนั้นเอาทักษะขี่ม้ามาใช้กับกีฬาเทนนิสสไตล์การเล่นของเขาจะเป็นแนวสมดุล balance ลูกเสิร์ฟของเขาต้อง ace และ return ace ตามสถิติแล้วเขาเป็นผู้เล่นที่เอาชนะคู่แข่งโดยใช้เวลาแข่งน้อยที่สุดปินนั้นลงแข่งเดี่ยวมือ 3 เจอกับเรียวมะแพ้กับเรียวมะ 2-3 เซตแต่เป็นการแข่งที่ร่างอวตารของทั้งสองนั้นปะทะกันเป็นแมตช์สุดมันอีกแมตช์หนึ่งในภาคเวิลด์คัพเลยทีเดียว แล้วก็มาที่คนที่ 4 ลีโอโพล คามิล ดีคาร์เพนเทอร์ ผู้เล่นระดับมือโปรกัปตันทีมฝรั่งเศส คามิวนั้นปรากฏตัวในมังงะตอนที่ 230 เป็นแมตช์ที่เขาลงแข่งขันเจอกับตัวแทนทีมอังกฤษ ได้โชว์เทนนิสสไตล์ดราม่าใส่ลมความรู้สึกเข้าไป ในแมตช์ที่เจอกับทีมญี่ปุ่น คามิวนั้นลงในตำแหน่งเดี่ยวมือหนึ่งตามกำหนดการแล้วจะต้องเจอกับดุ๊กสุดท้ายการแข่งขันนั้นไปไม่ถึงเดี่ยวมือหนึ่ง ทีมฝรั่งเศสนั้นตกรอบไปก่อน ก็เป็นตัวละครที่น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ แต่เราจะได้เห็นคามิวครั้งในตอนที่นีโอได้กลายเป็นคามิวลงเล่นคู่กับดุ๊กประสานงานการเล่นได้อย่างลงตัว ในแมตช์ที่เจอกับทีมเยอรมัน ซึ่งแมตช์นี้เดี๋ยวเราจะได้รับชมในอนิเมะปีหน้าแน่นอนครับผม แล้วมาที่คนที่ 5 โดโดโอบันโด ผู้เล่นตัวแทนทีมอเมริกา เป็นตัวละครต่างชาติที่ปรากฏในภาค World Cup ซึ่งเราก็จะเห็นว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ปรากฏตัวมาในช่วงแรกเลยนะครับ ซึ่งเราจะไม่เห็นตัวละครนี้แข่งขันมากมายเลยนะครับ ก็มีแค่แมตช์เดียวที่แข่งกับเจ้าเรียมะ โดโดนั้นมีทักษะ super jump หรือการกระโดดสูงเป็นอย่างมาก เราจะเห็นไดบีของเรียมะที่ทำแต้มจากคู่แข่งอาศัยการเด้งกระดอนของลูกไปมา ไม่สามารถทำอะไรโดโด้ได้เลย สุดท้ายก่อนที่จะเลียวมะสลบไป เลียวมะได้ตีลูกไดบีเฮือกสุดท้าย ลูกนั้นได้ข้ามหัวโดโด้จนได้ เป็นอันจบแมตช์นี้ แอดว่าตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญในช่วงแรกของภาคนี้เลยนะครับ มาที่คนที่ 6 ราฟไรฮาร์ดกัปตันทีมอเมริกา เขาปรากฏตัวออกมาในตอนแรกในภาค World Cup เป็นตัวละครที่มีความสำคัญต่อเรียวมะเป็นอย่างมาก เขาสังเกตความผิดปกติของเรียวมะ หลังจากเข้าชมแมตช์ของอาคุสึเจอกับอามาเดอุส เพื่อที่จะกำจัดความโลเลในใจของเรียวมะออกไป ลาบนั้นได้เรียกผู้เล่นตัวแทนทีมอเมริกาทั้งหมด รวมทั้งตัวเขาแข่งกับเรียวมะทั้งหมดเลย เมื่อเรียวมะเข้าใจแล้วว่าตัวเองนั้นสมควรอยู่ไหน เขาก็เลยปล่อยเรียวมะออกจากทีมตามความต้องการของเรียวมะ จากนั้นการแข่งขันก่อนรอบรองชนะเลิศ ลาบได้ลงแข่งเดี่ยวเจอกับอามาเดอุส เอาชนะไปได้ 3-2 เซต แล้วก็มาถึงรอบรองชนะเลิศ เจอกับทีมสเปน ลาบลงแข่งเดี่ยวมือ 3 เจอกับเรียวกะที่ย้ายมาร่วมทีมสเปน ส่วนผลการแข่งขันลาบก็พ่ายแพ้ต่อเรียวกะไป การแข่งขันถ้าเราอ่านมังงะแล้วจะพอทราบว่าลาบดูเหมือนจะถูกขโมยทักษะการเล่นไปชั่วขณะหนึ่ง ซึ่งนี่อาจจะเป็นความสามารถของเรียวกะก็เป็นได้ อันนี้เราก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับผม แล้วมาที่คนที่ 7 และคนที่ 8 เบอร์ตี้บุริสิตวอล์กและเดมาชไนเดอร์ อันนี้แอดเอามาเป็นแพ็คคู่เลยนะครับ พูดถึงทั้งสองคนนี้ พวกเขาเป็นคู่หูมือโปรที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งที่สุดในทัวร์นาเมนต์ เบอร์ตี้เขาเป็นน้องชายแท้ๆของเจเกนบุริสิตวอล์กกัปตันทีมเยอรมัน เบอร์ตี้มีทักษะที่สามารถหาพื้นที่ในการตีลูกไปยังจุดอับสายตาได้อย่างเฉียบคม และประสานงานกับแดม่าเป็นอย่างดี และพวกเขาจะมีสภาวะหนึ่งที่เรียกว่า Satellite Perspective สามารถเชื่อมข้อมูลส่งต่อกันไปยังคู่ของอีกคนหนึ่งได้ อย่างเช่นเบอร์ตี้สามารถหา blind spot จุดอับสายตาได้ ข้อมูลนั้นจะส่งไปยังแดม่าเพื่อตีลูกไปยังจุดนั้น ก็จะคล้ายๆกับเพน 6 วิธีนั่นแหละครับ ส่วนแดม่าเป็นอะไรที่ว้าวมาก ความสามารถของเขาสามารถขยายร่างตนเอง ให้ใหญ่โตราวกับคนยักษ์ในช่วงขณะหนึ่งได้ส่งผลให้ลูกแต่ละลูกนั้น ที่พี่แกตีไปมีความรุนแรงขึ้นมากเป็นเท่าตัวเลยทีเดียวแล้วก็มาที่คนที่ 9 ควาผับหรือ QP เสนาธิการแห่งทีมเยอรมัน ในทีมเยอรมันนั้น QP จะมีหน้าที่รวบรวมข้อมูล และวิเคราะห์การเล่นของทีมตนเอง และทีมฝ่ายตรงข้าม หน้าที่ของเขาจะคล้ายๆกับอินุอิและเรนจิ แตกต่างนิดหน่อยคือพี่แกจะไม่ทำอาหารหรือเครื่องดื่มแปลกๆออกมานะครับ QP ในวัยเด็กเขากำพร้าพ่อและแม่ ตกเย็นนั้นเขาจะมาฝึกซ้อมเทนนิสอยู่คนเดียวเป็นประจำ เคนในตอนนั้นเป็นผู้ช่วยทีม Academy ของทีมเยอรมันมาเห็นจึงช่วยฝึกซ้อม QP และชวน QP เข้าทีม Academy ของทีมเยอรมัน เดี๋ยวประวัติ QP เดี๋ยวแอดจะทำออกมาแบบละเอียดอีกทีนะครับ ในแมตช์ที่เจอกับทีมญี่ปุ่นนั้น แมตช์ Pre World Cup QP ลงเล่นคู่กับเทสกะ เจอกับอาโตเบะลงเล่นคู่กับอีริเอะเอาชนะไปได้อย่างขาดลอย 6-0 เกม ในแมตช์นี้ QP แทบไม่ต้องออกแรงอะไรมาก ในรอบรองชนะเลิศ QP ลงเล่นเดี่ยวมือ 3 เจอกับโอนิ การแข่งขันนั้นเป็นไปอย่างสุดมัน QP เฉือนชนะไปได้ 2-1 เซต แล้วก็มากันที่คนสุดท้าย เจเกนโบริสวิตวอล์กกัปตันมือโปรทีมเยอรมัน ก็ว่ากันว่าเขาเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ วอล์กเป็นตัวละครที่มีความสำคัญต่อเทสกะเป็นอย่างมาก ช่วง1ปีก่อนแข่ง World Cup วอล์กได้เดินทางมาที่ญี่ปุ่น หวังจะดูฟอร์มของเทสกะ สิ่งที่เขาต้องการจะเห็นคือเทสกะโซน แต่สุดท้ายไม่พบเทสกะ เพราะในตอนนั้นเทสกะได้รับบาดเจ็บหนัก ในแมตช์ที่เจอกับอาโตเบะ วอล์กเลยบอกให้เคนั้นส่งจดหมายเชิญไปให้กับเทสกะ ให้มาฝึกซ้อมร่วมกับเขา โดยข้อเสนอของเขาคือว่าจะช่วยให้เทสกะเป็นผู้เล่นมือโปร วอล์กได้ลงแข่งในแมตช์ Pre World Cup เจอกับโทคุกาวะ คู่กับยูกิมุระ วอล์กได้โชว์ความสามารถที่เหนือชั้นอย่างเกลียวแห่งการล้างบาป เป็นท่าที่อาศัยแรงหมุนของลูก โจมตีใส่คู่แข่งอย่างแรง คู่ของวอล์กเอาชนะไปได้ 6-3 เกม แล้วในแมตช์รอบรองชนะเลิศ วอล์กนั้นลงเดี่ยวมือหนึ่งเจอกับเบียรุอิน โดยทักษะและประสบการณ์ของวอล์กนั้นเหนือกว่าเบียรุอินอยู่มาก แต่เบียรุอินได้งัดสภาวะอย่างอารยวิญญาณสู้อย่างสุดชีวิต ตัวเขานั้นมีโซนสุดแข็งแกร่งอย่างโซนแห่งการล้างบาป สร้างพายุคุมตนเองตลอดจนทั่วทั้งสนาม ผลการแข่งขันกลายเป็นว่าเบียรุอินนั้นเฉือนเอาชนะวอล์กไปได้ 2-1 เซตครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวละครต่างชาติสุดแข็งแกร่งในภาค World Cup รอบแรกจนถึงรอบรองชนะเลิศแอดจะยังไม่นับทีมสเปนนะครับ ถ้า มีตัวละครที่แอดยังไม่ได้พูดถึงก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้มาได้เลยนะครับ ส่วนคลิปต่อไปแน่นอนครับเป็นสรุปมังงะประจำเดือนนี้นะครับผมคือเดือนตุลาคมนะครับเดี๋ยวแอดกำลังแปลอยู่นะครับผมถ้าได้เมื่อไหร่แล้วก็เดี๋ยวแอดจะลงคลิปออกมานะครับก็ติดตามได้เลยครับคลิปต่อไปนะครับแล้วถ้าการให้แอดลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไรหรือสอบถามผู้อื่นได้นะครับสามารถคอมเมนต์ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมหรือจะมาพูดคุยกันได้นะครับก็ลองเม้นต์มาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับแอดหน่อยนะครับผมแล้วก็จะมีทางเพจด้วยนะครับชื่อเพจว่า Med-Sci มังงะแอนช็อปนะครับผมก็ทาง Facebook เนาะก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์โพสต์หน่อยนะครับก็จะมีการโพสต์คล้ายๆกับ YouTube เลยนะครับผมก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับเราจะมีทาง TikTok ด้วยครับชื่อว่า Med-Sci 99นะครับผมก็ได้เป็นข้อมูลของ TikTok ก็ฝากพวกเรากดไป Follow หน่อยนะครับส่วนคอมเมนต์เดี๋ยวแอดจะอ่านอีกทีในคลิปถัดไปนะครับผมส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ